สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ รายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ครับวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV 36 บ่าย2โมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสี่คู่ในรายการครับเดี๋ยวจะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักอีกเช่นเคยนะครับ พอได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่าน เรทราคาตลาดหลักทรัพย์ยังไม่เปิดนะครับ ก็เอาทัศนวิจารณ์ ข้อมูลแนวทางเบื้องต้นกันไปก่อนนะครับ พอได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับสี่คู่ว่ามีใครกันบ้างนะครับ ทีลิศช้างนครศรีครับพบกับเจ้ายอดเพทายอเบญจมาศครับคู่นี้101ปอนด์ครับคู่ที่2เป็นเพชรอาวุธกิ๊กพระราม7พบกับแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับคู่นี้100ปอนด์นะครับ คู่ที่3รองคู่เอกครับเพชร2เพชรมวยไทยยิมพบกับเจ้าปราบศึกสิทธิ์เจ้าประพลครับคู่นี้138ปอนด์คู่เอกประจำรายการครับจิรวัตรสราชภูมิพบกับเพชรเมืองทองสพงษ์อมรครับคู่นี้เวทพิกัด 110.5 ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเด็ดราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คู่แรกประจำรายการครับศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ครับคู่แรกเป็นเจ้าทีลิศช้างนครศรีพบกับยอดเพทายอเบญจมาศครับคู่นี้พิกัด101ปอนด์ครับฝ่ายแดงใน14 ปีนะครับ160จากสุราษฎร์ซ้อมช้างนครศรีที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นเพเป็นมวยบู๊ครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเปิดเกมเดินบู๊เดินชนท้าดวลชวนแรกครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับ มีเสมอเจ้า ขอไปครับมีเสมอเจ้ายอดเพทายอเบญจมาศคู่ชกในวันนี้นะครับวันนั้นต่อยกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ครับเมื่อวันที่8พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็เข้ากรุงเป็นไฟแรกแล้วก็มาเสมอกับคู่ชกในวันนี้นะครับ ส่วนคู่ชกครับเจ้า ยอดเพทายอเบญจมาศตัวนี้ก็14ปีเช่นกัน168จากจันทบุรีซ้อมอยู่ที่จันทบุรีที่สิทธิ์อบต.จ้อนนะครับ สูงยาวครับพื้นเพเป็นมวยเข่านะประเภทขวางหน้าเดินเสียบเดินค้ำเดินแทงครับประเภทท้าดวลชวนแรกครับ3ไฟหลังที่ต่อยไว้ก็มีเสมอ F18 รถสวยจ่าเจต แล้วก็ชนะน็อกยกที่2เพชรกนวลสิทธิ์ราศีครับที่อ้อมน้อยล่าสุดเสมอคู่ชกในวันนี้ครับเจ้าทีลิศช้างนครศรีไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย11ขออภัยครับ8เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับรูปร่างช่วงชกยอดเพทายก็ได้สูงได้ลอยกว่าชัดเจนแล้วครับต้นทีเจ้าทีลิศเนี่ยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดส่วนเขาในก็อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินคู่นี้ก็นอกกับในต้นกับปลายกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยก็ 30-40 ไฟพอๆกันแหละไม่ห่างมาก ฝ่ายแดงเมื่อเช้าลดไป 0.4 น้ำเงินลดไป 0.2 ตลาดหลักทรัพย์เรทราคายังไม่เปิดคู่นี้ผมชอบไปที่ยอดเพทายอเบญจมาศคู่นี้ชอบไม่มากมวยเด็กดูเล่นดูประกอบผมมองว่าลุ้นเข่าในท้ายๆได้ต้นๆไม่พลาดโดนเตะขาต่อยหมัดล่วงหล่นไปก่อน 4-5 เดินอัดเดินบทเดินบี้เข้าไปอาศัยรูปร่างช่วงชกความใหญ่นี่แหละปะทะเบียดเข้าไปแล้วดูว่าดีกว่าครับ ส่วนคู่ต่อมาครับเป็นเจ้าเพชรอาวุธจิกพราม7พบกับแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับคู่นี้เวทพิกัด100 ปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน16 ปีครับเพชรอาวุธ165 เซนติเมตรจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชก็ซ้อมอยู่ที่แถวบางนานะครับ ค่ายน่าจะเป็น ST มวยไทยนะครับก็พื้นเพเนี่ยเป็นมวยประเภทครบเครื่องครับมีนอกมีในเพชรอาวุธเพชร40,000ตัวเดียวกันนั่นแหละครับจัดจ้านพอตัวครับความเป็นมวยเชิงชกฝีมือดีกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นดูดีครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับของเจ้าเพชรอาวุธจิกพระราม7ครับ มี ชนะคะแนนยอดคลาสสิกรถสวยจ่าเจตที่เวทีมวยอ้อมน้อยแพ้เพชรฟูจิสิทหารเอกที่อ้อมน้อยชนะซูเปอร์บอสกระเป๋าลิงกี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเมื่อวันที่26 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับหรือว่าสอสมจิต16 ปี163จากกาฬสินธุ์ซ้อมโรงเรียนกีฬาขอนแก่นตัวนี้ฟอร์มสดมากๆครับก็เป็นประเภทฝีมือครบเครื่องเลยแหละนอกได้ในดีครับช่วงหลังนี่สดเหลือหลาย4ไฟชนะลวดชนะแสนศึกสอราชภูมิที่ช่อง7ชนะวังไพรถสวยจ่าเจตที่ช่อง7ล่าสุดชนะเอาผาดรถสวยจ่าเจตที่ช่อง7สี19 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่ขี้สูสีมากๆนะ ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยในเมืองกรุงเนี่ยดูว่าเจ้าเพชรอาวุธดูเหลื่อมๆนิดๆแต่ว่า ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยก็ต่อยในเมืองกรุงสม่ำเสมอแหละแต่ว่าส่วนมากแฟนมวยอาจจะไม่คุ้นอาจจะไม่เห็นเพราะว่าส่วนมากน้องเขาจะต่อยหลังคู่เอกซะเป็นส่วนใหญ่ น้ำหนักสอบเมื่อเช้าครับ ฝ่ายแดงเนี่ยมา 100.8 ฝ่ายน้ำเงินมา100 ปอนด์นะครับคู่นี้คู่ขี้มากๆช่วงหลังนี่สดเจอสดนะครับเพชรอาวุธตัวนี้ก็สดเหมือนกัน4ไฟเนี่ยสะดุดพลิกแพ้น็อก1ไฟนะก่อนหน้าก็ชนะมาตลอดส่วนเจ้าแก้วสวรรค์ช่วงนี้ก็สด คู่นี้ต้นๆเนี่ยผมชอบที่เจ้าเพชรอาวุธจิกพระราม7นะหรือว่าเพชร40,000ได้เปรียบเรื่องบรรยากาศได้เปรียบหน้าเสือสภาพแวดล้อมครับจะชนะทางด้านเจ้าแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่นคู่นี้เบียดนะคู่ขี้สูสีมากๆเลย คู่ต่อมาครับเพชร2เพชรมวยไทยพบกับเจ้าปราบศึกศิษย์แก้วประพลครับคู่นี้138 ปอนด์โอ้ถือว่าน่าจะมาแทนทั้งคู่นะเพราะว่าเวทใหญ่มากๆก็ ปกติเนี่ยต่อยกันเจ้าปราบศึกต่อยเต็มที่ก็น่าจะประมาณ100 131 132อ่ะส่วนเจ้าเพชร2เนี่ยเต็มที่เนี่ยน่าจะ129ไม่น่าจะเกินเนี้ย128 129โอ้โหวันนี้ถือว่าเวทใหญ่มากๆนะครับ อ๋อตัวใหญ่ด้วยแหละดูเวทน้ำหนัก138เนี่ยพอมาเห็นรูปร่างเนื้อตัวแล้วโอ้โหถือว่าใหญ่มากเลยเพชร2วันเนี้ยเพชร2เพชรมวยไทยครับฝรั่งเศสลูกครึ่งแอลจีเรียซ้อมอยู่ที่หัวหินที่เพชรมวยไทยที่ค่ายของตัวเองนั่นแหละครับ ก็ อยู่กับพวกทีมงานเพชร1เพชร2เพชร3นั่นแหละถ้าแฟนมวยติดตามก็ถือว่า รู้จักกันเป็นอย่างดีครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเรื่องอาวุธมวยก็แข็งแรง18 ปี 177 เซนติเมตรพื้นเพก็เป็นมวยประเภทมวยบู๊ทรงคล้ายๆกันแทบจะทุกคนเลยประเภทเดินอัดเดินบดเดินบี้จุดเด่นก็คือเรื่องลูกแข็งแรง แพ้นอกยก1ฮิปคารุฟูมุระ ที่วันลุมพินีแพ้ปราบดาแอสันป่าตองที่ราชดำเนินชนะดอกไม้แดงไมมี่คอนโดบางปูที่อ้อมน้อย27 กันยายนที่ผ่านมาคู่ชกปราบศึกศิษย์เจ้าประพลหรือว่าพยัคฆ์คำพันธ์เพชรเล็กเกียรติทอฝันก็ตัวนี้เนี่ยตามที่สอบถามมาเจ้าปราบศึกบอกว่ามาแทนนะเมื่อเช้า มาแทนเจ้าสิงห์ปืนใหญ่สอดำเนินอ่ะมวยอุบลครับซ้อมศิษย์เจ้าประพล20 ปีครับ168เป็นประเภทมวยครบเครื่องแหละครับจังหวะเตะต่อยรุนแรงได้เปรียบเรื่องกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยแล้วก็ได้เวท ชนะกฤษดาแดงรถดีที่ราชดำเนินชนะยก4กฤษดาแดงรถดีที่ราชดำเนินชนะช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลที่ราชดำเนิน2 ตุลาคมที่ผ่านมา น้ำหนักสอบเมื่อเช้าครับเจ้าเพชร2เนี่ยมา 136.4 ส่วนปราบศึกเนี่ยมา 139 ลดไป1 ปอนด์คู่นี้ ตามข้อมูลเนี่ยเพชร2จะต้องเจอกับเจ้าสิงห์ปืนใหญ่สอดำเนินนะแต่ว่า ปราบศึกมาเข้าเวรแทนจากข้อมูลเนี่ยปราบศึกยังไม่มีรายการนะรู้ตัวประมาณ3 วันก็ซ้อมเก็บตัวที่ค่ายมาเรื่อยๆนะครับส่วนเพชร2เพชรมวยไทยก็ซ้อมมาอยู่แล้วปกติน่าจะทำน้ำหนักต่อยประมาณสัก130แต่ว่าวันนี้ก็เป็นเวทปล่อยๆแล้วครับอาจจะเสียเปรียบเรื่องแรงปะทะอาจจะเสียเปรียบเรื่องเวทแต่ผม ไปดูข้อมูล พวกน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยถือว่าไม่ได้ห่างมากเลยนะปล่อยๆเพชร2เนี่ย63นะครับส่วนปราบศึกตัวนี้ก็เต็มที่ก็ประมาณสัก64 65ก็ไม่ได้ต่างมากก็ประมาณสักโล2โลได้ คู่นี้ความเป็นมวยฝีมือเชิงชก ไม่ห่างมากปราบศึกพื้นเพเดิมๆเนี่ยเป็นมวยเข่าต้นๆเนี่ยก็เล่นฝีมือได้ดักเตะดักต่อยดักแทงแต่ว่าเพชร2ตัวนี้เขาเดินชนอย่างเดียวอ่ะคือถึงตัวตลอดอ่ะคู่นี้ถ้าแลกเข่ากันเนี่ยปราบศึกตัวนี้ก็ชอบแหละแต่ก็ยังว่าครับจะต้านลูกแข็งแรงอยู่หรือเปล่าหายใจทันไหม ผมดูว่าวันนี้เพชร2เนี่ยเข้าเพชร2น่าลุ้นก่อนได้ น้ำหนักอาจจะมาขาดเยอะจริง แต่ผมมองว่าวันนี้ปราบศึกไม่น่าจะหายใจทันนะผมดูว่าปราบศึกวันนี้ก็ถ้าลุ้นเข่าในได้ล็อกลัดมัดตีปั้มตีมวยใช้พละกำลังอ่ะตัวนี้ประเภทมวยบู๊มวยบ้าเลยนะเพชร2อ่ะคือต้านอยู่ก็มีสิทธิ์กินได้ แต่ถ้าต้านไม่อยู่มีโอกาสแบบแพ้ได้เลยนะวันนี้ถอดใจนิดเดียวเนี่ยแพ้ได้เลยต่อยกับพวกฝรั่งชุดนี้เพชร1เพชร2เพชร3อ่ะยิ่งโดนยิ่งเดินอ่ะคู่นี้ก็ชอบไปที่เพชร2ครับดูรูปร่างเนื้อตัวเนี่ยโอ้โหใหญ่มโหฬารเลยใหญ่มากน้ำหนักอาจจะมาขาดอาจจะดูเหมือนว่าจะเสียเปรียบจริงอ่ะแต่ดูจากเนื้อตัวรูปร่างสิโอ้โหถือว่ามาใหญ่มากอ่ะขวางค้ำเดินเสียบเดินค้ำเข้าไปอาศัยความใหญ่นี่แหละน้ำหนักเสียเปรียบจริงแต่ว่ารูปร่างไม่เสียเปรียบเลยอ่ะไปที่เพชร2ครับ ส่วนคู่เอกประจำรายการครับจิรวัฒน์สราชภูมิพบกับเพชรเมืองทองซอพงอมรครับ คู่นี้ 110.5 นะครับโอ้โหขึ้นเป็นคู่เอกละเจ้า จิรวัฒน์สราชภูมิเห็นตั้งแต่ต่อยคู่แรกอ่ะ จิรวัฒน์สราชภูมิ18ปี161จากสุรินทร์ครับซ้อมอยู่ที่มีนบุรีที่สราชภูมิหรือว่าจิรวัฒน์ลูกชาวนาค้าข้าวนั่นแหละครับเป็นมวยเข่ามวยขวามวยทรงเข่าไฟเตอร์เดินอัดเดินบทเดินบี้ครับสมัยก่อนมาต่อยแรกๆในประเภทหัวใจเกินร้อย ก็เป็นประเภทที่คุมพละกำลังตัวเองไม่เป็นกดเขาอยู่ก็กินกดเขาไม่อยู่บางทีก็หมดแรงยุบย่นได้ช่วงหลังก็เก๋าเกมขึ้นเยอะครับก็ถือว่ามีรู้จักเร่งรู้จักผ่อนครับเจ้าจิรวัฒน์3ไฟหลังสุดที่น้องเขาต่อยไว้นะครับมีชนะน็อกยก3จอห์นนี่เพชรยินดีคาเดมี่ที่ราชดำเนินแพ้น็อกยก4พายทองคำแพ้สันป่าตองที่ราชดำเนินชนะเพชรวิเศษสิทธิ์ปรัดโกเมศครับที่อ้อมน้อยครับเมื่อวันที่15พฤศจิกายนที่ผ่านมาคู่ชกเพชรเมืองทองสพงอมรหรือว่าสิงห์สอนรามครับจากสงขลาซ้อมสพงอมรครับ17ปี170เซนติเมตรได้เปรียบรูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยกว่า9เซนติเมตรกระดูกการผ่านมวย30กว่าไฟครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันเปิดเกมสาดแข้งนำปั่มตีล็อกตีแพ้นอกยก2เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยที่อ้อมน้อยแล้วก็มาเสมอเพชรน้ำทิพย์บางมัดคลองตันที่ราชดำเนินชนะแสนเอกสราชภูมิที่ราชดำเนิน12ตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ พิกัด 110.5 ฝ่ายแดงมา 110 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมา 112.6 ลดไป 2.6 เมื่อเช้าลดเยอะนะครับถ้าต่อย 110 เนี่ยต้องลด ประมาณสัก 2.6 ปอนด์นะก็ถือว่าปรับน้ำหนักเป็นมีเศษ 0.5 เพื่อให้เจ้าเพชรเมืองทองเนี่ยไม่ได้ลดมากนะครับพอได้ฟื้นพอได้มีแรงต่อย คู่นี้ก็มันมวยใช้พละกำลังได้กันทั้งคู่อ่ะ เพชรเมืองทองได้สูงได้ลอยจริงแต่ว่าลดเยอะวันนี้มาเจอจิรวัฒน์ประเภทโอ้โหท้าดวลชวนแรกเดินอัดเดินบทเดินบี้มวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกคมอันตรายหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับคู่นี้ชอบที่จิรวัฒน์สราชภูมิน้ำหนักเนื้อตัวเมื่อเช้าเนี่ยมาดีตัวอาจจะเล็กกว่าหน่อยแต่ว่าต่อยกับใครไม่เคยได้เปรียบรูปร่างช่วงชกหรอกเจ้าจิรวัฒน์ส่วนมากก็เล็กกว่าเขาตลอดแต่ว่าเรื่องหัวใจเนี่ยเกินร้อยครับจะชนะเพชรเมืองทองซ้อพงอมรครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปมารักมวยชอบ 4 คู่ในรายการแล้วก็ 3 ดาวแล้วก็ 5 ดาวครับให้แฟนมวยแนะนำข้อมูล ไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน 3 ดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่เจ้า จิรวัตรสราชภูมิครับเมื่อเช้าเนี่ยเพชรเมืองทองลดเยอะครับคู่นี้ก็เข่าชนเข่ารูปร่างช่วงชกเล็กกว่าหน่อยจริง แต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจต้าตรหดลูกบูลูกสู้ดูดีกว่า จะบดจะเบียดเอาชนะเจ้าเพชรเมืองทองสปวงอมรได้ 5 ดาววันนี้ไปที่เพชร2ครับน้ำหนักเสียเปรียบปอนด์6แต่ว่าเป็นมวยตัวยืนในรายการใหญ่ใหญ่มากๆเล่นตัวใหญ่เมียไม่ด่าปราบศึกยังไม่มีรายการรู้ตัวประมาณสัก 3 วัน น้ำหนักก็ไปปล่อยมาเหมือนกันแหละ ต้นๆเตะตั้งขวางคาได้ เข่าชนเข่าจะต้านลูกใหญ่ลูกแข็งแรงเพชร2อยู่หรือเปล่า มาจากกับแลมโบ้เลยรูปร่างเนื้อตัวใหญ่มากครับเพชร2คือวันนี้ถือว่าวัดใหญ่ดีกว่า ออกเป็นมวยชอบ 5 ดาวเลยครับ 4 คู่ครับคู่แรกส่วนตัวเนี่ยชอบไปที่เจ้า ยอดเพทายครับ คู่ที่ 2 ชอบไปที่เจ้าเพชรอาวุธจิกพระราม7คู่ที่3ครับชอบไปที่เจ้า เพชร2เพชรมวยไทย คู่ที่ 4 คู่เอกชอบจิรวัตรสราชภูมิครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้จากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ